เราติเพื่อประชาชนเราพูดแทนประชาชนแต่เราต้องนำเสนอวิธีการที่เรามองว่าตรงนี้น่าจะ work ผมเป็นยกเป็นโมเดลตึก 5 ชั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสิ่งที่ทำให้พรบของพรรคก้าวไกลแตกต่างจากร่างอื่นนั่นก็คือเรื่องของการ name and shame ก็คือโทษทางสังคม
Talk Time. ปัญหาฝุ่น PM 2.5 มันกลับมาอีกแล้ว ทำไมมันยังไม่หมดไปสักที วันนี้นะคะสำนักข่าว InfoQuest จะมาพูดคุยกับคุณภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์ สสพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะมาบอกว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันต้องแก้ยังไง สวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ตีวันนี้มาขอมุมมองเรื่องฝุ่น PM 2.5 นิดนึงละกัน บีมขอเริ่มคำถามแรกเลยว่าอยากให้พี่ตีเล่าให้ฟังนิดนึงว่าความหนักหนาสาหัสของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้มันแบบสาหัสแค่ไหนทำไมต้องมีกฎหมายมาดูแลเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ
เรื่องนี้ถ้าจะย้อนไปเนี่ยต้องย้อนสมัยผมเป็นนักศึกษาเลยผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นดอยสุเทพเราก็จะมองดอยสุเทพถ้าเกิดดอยเริ่มเลือนลางเนี่ยเราจะประเมินแล้ว PM 2.5 ประมาณ120ถ้ามองไม่เห็นดอยเลย180อะไรประมาณนี้ซึ่งตั้งแต่วันนั้นไปจนถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเรากลับไม่มีกลไกหรือมาตรการใดๆจากภาครัฐเลยแล้วก็อัตราผู้ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจในภาคเหนือเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วเราไปดูสถิติกันนะครับภาคเหนือนี่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดมากกว่าภาคอื่นมากกว่า 1.5 เท่าอีกนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมเราถึงต้อง take it serious ก็คือมองปัญหานี้ให้มันจริงจังมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะ เราติแน่นอนเราติอยู่แล้วเราติเพื่อประชาชนเราพูดแทนประชาชนแต่เราต้องนำเสนอวิธีการที่เรามองว่าตรงนี้น่าจะ work เพราะเราไม่ได้มองเรื่องการเมืองเลยเราไม่ได้มองว่าเราจะเก็บข้อนี้ไว้ให้ฉันตอน4ปีหน้าฉันเป็นรัฐบาลจะได้เป็นผลงานไม่ใช่เรามองที่ประชาชนเป็นที่ตั้งครับ
แบบนี้แล้วปัญหาฝุ่น PM 2.5 คือต้องแก้ยังไงอะคะ
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างถ้าจะพูดกันเนี่ยมันต้องพูดกันยาวเลยผมเป็นยกเป็นโมเดลตึก5ชั้นก็คือเราเริ่มตั้งแต่ foundation ของมัน
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของฐานรากตรงนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของข้อกฎหมายข้อตกลงระหว่างประเทศเมื่อเรามี foundation ที่แข็งแรงเราก็สามารถจัดการในเรื่องของสาธารณสุขได้ในชั้นที่1กระทรวงสาธารณสุขอย่างแรกที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือไปประเมินผลกระทบจากในอดีตก่อนนั่นก็คือการจัดทำการตรวจสุขภาพเชิงรุก
อืม
โดยเฉพาะโรคมะเร็งปอดเนี่ยต้องเป็น low dose CT scan ก็คือจะได้ผลเร็วกว่าการ CT scan แบบธรรมดาอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรไม่ใช่ควรสิต้องมีให้กับประชาชนเลยเพราะเขาเจอมา10ปีไม่รับการแก้ไขเลยเมื่อเราตรวจผลกระทบเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องวางโปรแกรมรับผลกระทบในอนาคตด้วยนั่นก็คือถ้าเกิดมีประชาชนที่รับผลกระทบจาก PM 2.5 เนี่ยเราควรที่จะมีสวัสดิการให้เขาสามารถรักษาได้เท่าเทียมกับระบบการรักษาอื่นๆ
แล้วอย่างพวกแบบว่าไอ้เรื่องอุปกรณ์แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยทางสาธารณสุขก็ควรจะต้องแจกด้วยไหมหรือว่าพี่ติว่า
ควรเลยครับผมตรงนี้อย่างแรกๆที่ผมคิดว่าเราควรที่จะทำมากที่สุดก็คือกระจายอำนาจกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่นก่อนเมื่อท้องถิ่นมีงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้นเขาสามารถจัดทำตรงนี้ได้
พี่ติคะแล้วในข้อกฎหมายอ่ะคนที่แบบว่าทำให้เกิดฝุ่น PM ขึ้นมาเขาควรมีบทลงโทษแบบโดนปรับหรือว่ายังไงเท่าไหร่ดี
ครับผมของพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลเราจะมีระบุตรงนี้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยผู้ใดที่เป็นผู้ครอบครองเป็นเจ้าของหรือสนับสนุนทางตรงและทางอ้อมเนี่ยต้องมีโทษปรับก่อนก็คืออาจจะแต่ละพรบจะต่างกันของพรรคก้าวไกลจะ2ล้านบางร่างก็จะ
2 ล้านเลยเหรอ
1.5 ล้านบางร่างก็1ล้านเงี้ยครับผมแล้วก็ปรับเพิ่มอีกวันละ 200,000 บาท จนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสิ่งที่ทำให้พรบของพรรคก้าวไกลแตกต่างจากร่างอื่นและร่างเราจะเอาสิ่งนี้ไปประกบในชั้นกรรมาธิการเพื่อให้ได้ร่างที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อประชาชนนั่นก็คือเรื่องของการ name and shame ก็คือโทษทางสังคม
อ๋อยังไงอ่ะ
นอกจากโทษทางแพ่งการปรับโทษทางอาญาการติดคุกเราต้องมีโทษทางสังคมนั่นก็คือเราต้องมีการประกาศให้กับสาธารณชนได้รู้ไปเลยว่า
อืม
ผู้เนี้ยบุคคลคนนี้ผู้ประกอบการคนนี้องค์กรนี้แหละเป็นคนทำให้ก่อ
มลพิษขึ้น
ฝุ่นพิษข้ามพรมแดนหรือว่าฝุ่นพิษในประเทศนะครับแล้วผมเชื่อว่าการที่ประชาชนตัดสินว่าผู้ประกอบการคนนี้ทำนะแล้วเขาตัดสินว่าเขาไม่ซื้อสินค้าเลยเขาไม่สนับสนุนเลยหรือว่าผู้ประกอบการต่างประเทศที่จะปกติมีการซื้อขายระหว่างประเทศกับองค์กรนี้เลิกต่อซื้อขายไปเลยแบบนี้
เพราะต่างประเทศเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้
ใช่แล้วแบบนี้ผมว่าเอฟเฟกต์หนักกว่าเรื่องของการปรับ50ล้านด้วยซ้ำสำหรับบางองค์กร
เยอะนะ ในแนวทางแก้ไขเรื่องฝุ่น PM อะค่ะ มันควรมีข้อที่แบบว่าประชาชนน่ะฉันมีสิทธิ์จะฟ้องร้องใครไหมที่แบบว่าเนี่ยมันทำให้ฝุ่นเนี่ยมันเกิดในแบบว่ากรุงเทพในประเทศไทยอะ มันควรมีแนวทางที่รองรับให้ประชาชนน่ะแบบฟ้องร้องได้ไหมพี่ติว่า
ครับผมแนวทางฟ้องร้องประชาชนเนี่ยเราจะเห็นในอดีตที่มีการฟ้องร้องพลเอกประยุทธ์ในรัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งศาลตัดสินศาลเชียงใหม่ตัดสินว่าผิดแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นถึงต้องมีพระราชบัญญัติฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนตรงนี้ในการจัดการเรื่องตรงนี้เพราะในพรบของพรรคก้าวไกลระบุชัดเจนเลยว่าเราให้สิทธิประชาชนในการฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่เพิกเฉยต่อการแก้ไขปัญหาจนก่อให้เกิดฝุ่นพิษกับประชาชนตรงนี้ชัดเจนแล้วเราก็ให้สิทธิศาลในการคุ้มครองคนที่ฟ้องร้องต่อรัฐด้วยนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากๆซึ่งส่วนนี้ผมมองว่านะควรที่จะอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปนะครับไม่ควรที่อยู่แค่พรบมันควรที่อยู่ในกฎหมายระดับศักดิ์สูงสุดด้วยซ้ำ ชั้นที่2เป็นไฟเกษตรนี่เราก็ต้องมาดูกันเรื่องมาตรการเพิ่มแรงจูงใจให้เกษตรกรเขาไม่เผาแล้วก็ในดูในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ด้วยเพราะปัจจุบันเนี่ยเราเห็นภาพถ่ายทางดาวเทียมมันชัดเจนอยู่แล้วว่าต่างประเทศเขาเผาเยอะขนาดไหนเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ซะส่วนใหญ่แล้วทีนี้จากประเทศเมียนมาเนี่ยเขาปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์แล้วดูซิว่าเขาส่งไปประเทศไหนบ้าง 75% เขาส่งมาที่ไทยหมดเลยเพราะฉะนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วครับเราต้องจัดการที่ต้นตอเพราะฉะนั้นเราสามารถออกประกาศห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่มีที่มาจากการเผาได้ตรงนี้ก็ต้อง take action ต่อว่าจะเอายังไงแล้วก็จะเพิ่มเงื่อนไขอะไรไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เสนอแนะไปว่าโอเคอย่างแรกเราต้องห้ามการนำเข้าก่อนทีนี้ท่านรัฐมนตรีก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้เพราะว่าเราปฏิบัติกับคนในประเทศอย่างไรต้องปฏิบัติกับต่างประเทศอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ในปัจจุบันเกษตรกรไทยเขาต้องปฏิบัติยังไงบ้างเขาต้องแจ้งพิกัดในสวนของเขาหมดจะเป็นสมุดเล่มเขียวของเกษตรกรที่จะมีลัติจูดลองติจูดบอกชัดเจนเลยว่าเขามีพื้นที่ทำสวนอยู่ตรงไหนบ้างถูกไหมครับแต่ว่ากับเกษตรกรนอกประเทศ
อืม
เราไม่ปฏิบัติอย่างนั้นล่ะ
อืม
อย่างนี้ประเทศเราเสียเปรียบนะถูกไหม
อืมเพราะเราทำแต่ว่าเขาไม่ทำนี่เออ
ใช่เพราะฉะนั้นส่วนนี้ทำไมไม่ไปอยู่ในใบข้อกำหนดในการนำเข้าสินค้าล่ะผมก็เสนอแนะตรงนี้ไปเพราะว่าถ้าเรามีลัติจูดลองติจูดตรงนี้เราไปตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า
อืม
ใครเป็นคนนำเข้าสินค้าเหล่านี้ถูกไหมครับมันจะชัดเจนมากขึ้น แผนที่3ก็ดูเรื่องไฟป่าไฟป่าเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือนะครับพื้นที่เผาไหม้เนี่ยเยอะมากๆเชียงใหม่จังหวัดเดียวเนี่ยล้านไร่ ในการเผาป่าแต่ละปีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะเห็นคือการกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่น
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นงบประมาณจะไปกระจุกอยู่ที่กรมอุทยานกรมป่าไม้ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาไม่พออยู่แล้ว
อืม
ในพื้นที่อุทยานดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพื้นที่เผาไหม้เยอะมากเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ100 กว่าคนอย่างนี้ครับไม่มีทางพออยู่แล้ว
อืมจะดับยังไงให้พออืม
จะดับยังไงให้พอไม่มีทางเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายงบประมาณให้กับท้องถิ่นเทศบาลอบตอยู่ในพื้นที่ป่า เพราะว่าเขาไม่ได้มีงบประมาณเยอะอยู่แล้วเขาจะไปเก็บภาษีที่ดินยังไงก็ไม่ได้เยอะเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ป่า เนี่ยครับก็ต้องมีการกระจายงบประมาณในส่วนของไฟป่า แล้วก็ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการแจ้งเตือน เนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมี SMS เข้ามือถือผมสักครั้งเดียวเลยว่ามีค่า PM 2.5 พุ่งสูงขึ้นกว่า 400 500เนี่ยครับตอนนั้นเราหาเสียงกันในช่วงจะเป็นช่วงฝุ่นพิษพอดี
ค่ะ
ช่วงเดือนมีนาคมเมษายนโอ้โหช่วงพีคเลยก็คือค่า
เมษาใช่ใช่
PM 2.5 ตอนช่วงนั้นอยู่ประมาณ 365 370 บ้างเนี่ยครับ
แสบคอเลย
แทบจะทุกวันเลยแล้วเราก็ต้องไปดีเบตแล้วดีเบตเราก็ใส่หน้ากากไม่ได้ถูกไหมครับพอเราก็ต้องดีเบตพอดีเบตเสร็จโอ้โหเสียงผมหายหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแจ้งเตือนให้ประชาชนตื่นรู้ด้วย
อืม
อย่างกับเราเนี่ยเรามีปัญหาเราเข้าถึงเทคโนโลยีได้ดีเราสามารถตรวจได้แต่ละวันแต่ ลองคิดสภาพกับคุณป้าคนหนึ่งอายุ60นั่งขายของอยู่ร้านขายของชำซึ่งในใจเขาอ่ะเขาคิดว่าเขานั่งอยู่ indoor ถูกไหมครับเขาคิดว่ามัน indoor แล้วอ่ะค่าฝุ่นมันคงไม่สูงมากหรอกแต่หารู้ไหมว่าต่อให้มัน indoor ต่อให้คุณปิดหน้าต่างปิดประตูนะแล้วคุณไม่มีเครื่องฟอกนะยังไงมันก็พุ่งสูงอยู่ดี
เข้ามาได้
ใช่มันเล็กมาก
ต่อไปเป็นชั้นที่ห้า
ชั้นที่ 5 ก็คือเป็นศูนย์บัญชาการเลย Command Center เลยก็คืออย่างที่ผมบอกไปเราก็ต้องกระจายอำนาจในส่วนของภายในประเทศนะครับกระจายอำนาจเรื่องไฟป่าแต่ในส่วนของระหว่างประเทศเนี่ยอันนี้ต้องชัดเจน take action ระหว่างประเทศต้องชัดเจนมากเราจะเห็นตัวอย่างของสิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ยเขาสามารถ take action ระหว่างประเทศได้ดีเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
แล้วอันนี้คือใครต้องไปเจรจาค่ะเรื่องนี้
เรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นความทับซ้อนของกฎหมายแหละกฎหมายของพรรคก้าวไกลเราจะระบุชัดเจนว่ากระทรวงต่างประเทศเป็นตัวหลักในการเจรจาตรงนี้แต่ ปัจจุบันนะครับทุกคนอาจจะคิดว่ากระทรวงต่างประเทศถูกไหมแต่ว่าเป็นกรมควบคุมมลพิษตรงนี้เนี่ยผมได้มีการพูดคุยกับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษด้วยนะเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยการต่อรองกับต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ถนัดเขาสามารถแจ้งได้ว่าเอ้ยต่างประเทศคุณมี hotspot สูงแล้วนะช่วยทำให้มันลดลงหน่อยเอาถ้าคุณไม่ต่อรองอ่ะแล้วคุณไปบอกเฉยๆแล้วเขาจะลดเหรอเขาไม่ลดอยู่แล้วแล้วก็ถ้างานตรงนี้ไม่ใช่งานถนัดของคุณแล้วคุณเก่งในเรื่องการควบคุมมลพิษในประเทศถูกไหมครับแต่การเจรจาระหว่างประเทศมันก็มีเรื่องข้อต่อรองเพราะฉะนั้นตรงนี้กระทรวงต่างประเทศที่ได้งบประมาณเยอะมากๆตรงนี้เขาต้องทำที่เขาถนัดเชี่ยวชาญตรงนี้อยู่แล้วเราต้อง
แล้วปัญหามันจะแก้ยังไง
put the right man in the right job อะครับ
และนี่ก็เป็นมุมมองการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากพี่ติที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องของโมเดลตึก 5 ชั้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยว่า step ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ติมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ InfoQuest ค่ะ
ขอบคุณคุณบีมครับ
ค่ะและวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ